ครับ วิธีใส่ไกรุ่นนี้นะครับเด้อ ครับ เหลาไม้ครับผม เหลาไม้ประมาณนี้ครับผม ครับ ครับผม ประมาณ 8 มิลนะครับ 8 มิล 8 มิลครึ่งประมาณนี้ ครับผม จากนี้มาถึงนี้ประมาณเกือบเซนครึ่งครับผม เพราะว่าซองมันเซนครึ่ง เราบ่ต้องไปเฮ็ดถึงเซนครึ่งครับผม ประมาณจากเซน 3 เซน 2 ประมาณนี้ครับผม ได้แล้วก็ยัดเข้าไปครับผมพี่น้องครับ ครับผม ครับ ตอนนี้ตำแหน่งไกลูกค้ามันอยู่ลักษณะนี้แม่นบ่ครับนี่ มันก็คือเฮาขึ้นไกไว้นี่ เฮาบ่ได้ปลดไกแล้วครับ เฮาต้องปลดไกก่อน เฮากดตัวนี้ลง กดตัวนี้ลง เฮาก็ลั่นไกไปก่อน นี่ครับผม ไกมันอยู่ตำแหน่งนี้ เฮาต้องลั่นก่อน มันก็สิใส่ได้ครับผม ถ้าเฮาอยู่ตำแหน่งนี้มันก็สิฮูน้อย เห็นบ่เนี่ยครับผม เฮาต้องลั่นไกออกก่อน แล้วก็สวมลูกเข้าไป ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ ต้องปลดเซฟข้างหลังก่อนครับ ปลดเซฟแล้วก็ลั่นไกออก แล้วก็สวมลูก ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ ถ้ามันบ่ลั่นลองกดตรงนี้บ่อยๆครับนี่ กดขึ้นกดลงบ่อยๆนี่ กดขึ้นกดลงบ่อยๆ แล้วก็ถ้ามันบ่ลั่นก็ใส่น้ำมันหยดตรงนี้ลองเบิ่งครับ น้ำมันหยดตรงนี้เด้อ ตรงนี้ มันอาจจะติดสีทางในนี่ โยกขึ้นโยกลงสิบ่อยๆครับ เดี๋ยวก็เข้าเอง อาจจะติดสี